อะค่ะ
อืมตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่ออย่างทั้งสองท่านเนี่ยผมไม่ไม่แน่ใจว่าได้รับผลกระทบเยอะขนาดไหนเพราะว่าเห็นว่าต่อสู้กันมาสิบสองปี ผลกระทบที่คุณสายรุ้งเจอกับตัวเองตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ก็คือ เรื่องกลิ่นหรืออากาศเนี่ยครับ
ครับ
เพราะว่า กากอุตสาหกรรมตรงนี้มันอยู่ใจกลางชุมชน
ครับ
ซึ่งสามตำบลได้รับผลกระทบซึ่งชาวบ้านห่างจากบ้านของผมประมาณสองร้อยเมตร
ครับ
มันจะรู้สึกว่าเหม็นแสบจมูกแสบคอแสบตา
อืม
อย่างเงี้ยบาง
กลิ่นมาตลอดวันตลอดคืนเลยไหมฮะ
บางครั้งมันกลิ่นตามทิศทางเตรียมตามทิศทางลมอะครับ
ค่ะ
ครับ
คือปัญหาตรงนี้พวกเราร้องเรียนมาตลอดก็ไม่เคยได้รับการแก้ไขปัญหา
อืม
แม้กระทั่งปัจจุบันนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีก็มีบัญชาให้สามกระทรวงเนี่ย เร่งแก้ไขปัญหาตรงนี้แต่ว่า กระทรวงต่างๆก็ไม่ยอมทำงานคือไม่ยอมไม่ยอมแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับพวกเราสักที
ครับสามกระทรวงที่ว่าคือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับผม
กระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับก็มีรายงาน เรื่องน้ำเรื่องอากาศบอกว่ามีค่า
ค่ะ
แต่มีมีค่าโลหะหนักมีค่าอากาศมีเป็นพิษแต่ว่าไม่เกินค่ามาตรฐาน
ครับ
แล้วเอาค่ามาตรฐานตรงนั้นมาวัดมาวัดกับชาวบ้านที่พวกผมทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อืม อืม
พวกผมไม่ทำงานโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
ผมทำนา
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วไอ้ค่ามาตรฐานเนี่ยทำจากไอ้วัดค่าจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันใช้ได้นะครับ
อืมมันต้องมาดูผลกระทบเรื่องเรื่องการเกษตรของเราด้วย
ตัว ค่ะ ตอนที่เขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็ผลออกมาว่าไม่ได้กระทบ ถึงขั้นเกินค่ามาตรฐานเนี่ยนะคะ คณะกรรมการเองเขาไปคลุกคลีอยู่ในพื้นที่แบบเราแม้ลงไปดูในพื้นที่ไปตรวจหรือว่าแค่ไปตรวจวัดมาแล้วก็กลับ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 แบบนี้
อืม
ก็แค่ไปตรวจวัดมาแล้วก็กลับอย่างเช่นคณะกรรมการชุดสามกระทรวงเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่นายกมีบัญชา
อืม แต่งตั้งขึ้น
มีบัญชาให้ลงไปตรวจพื้นที่
ค่ะ
แต่งตั้ง
แต่งตั้งขึ้นให้ไปตรวจพื้นที่
ครับ
แต่คณะกรรมการทั้งสามกระทรวงเนี่ย ลงมาดูด้วยตาเปล่าเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มี
ค่ะ
ครับ
ลงมาดูแล้วก็พูดกันสันนิษฐานกันว่า
รายงาน
มารายงานกับนายกรัฐมนตรีว่า
อืม
ไม่มีอะไรผิดปกติแค่มีกลิ่นเหม็น
ครับ
อืม
ประปรายที่บ่อเอขยะไม่มีสารพิษ
ครับ
ค่ะ
แล้วชุมชนหมู่บ้าน ไม่มีกลิ่น
ครับ
อืม
คุณ
ไม่ทราบว่าคณะกรรมการชุดนี้ไปไปทำความเห็นมาได้ยังไงมีใครไปด้วยหรือเปล่าชาวบ้านได้ไปด้วยไหม
ค่ะ คุณสายรุ้งบ้านคุณสายรุ้งห่างจากไอ้บ่อขยะอันเนี้ย
ครับ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่อะคะ
สองร้อยเมตรครับผม
สองร้อยเมตรอุ้ย
โอ้
นิดเดียว
แล้วแล้วมีบ้านที่
ติดเลยใช่ไหมฮะ
คนละฟากเขา
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กว่านั้นก็มีคือ
ครับ
ค่ะ
รั้วติดกันเลย
รั้วติดกับโรงงานเลยแล้ว
ครับ
รั้วติดกับโรงงานเลย
แล้วบ้านที่รั้วติดกับโรงงานเนี่ยมีใครเป็นอะไรบ้างไหมคุณสายรุ้ง
ก็ คนที่เป็นสามีเขาก็เสียชีวิตไปนานแล้วครับที่ขายที่
ด้วย
อ๋อ
ผมก็ไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุอะไรแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าก็มีชาวบ้านที่เจ็บป่วยและล้มตายกัน
ครับ
มากประปราย
ครับ
ค่ะ
ครับคุณ
ตายไปเรื่อยๆคนที่อยู่ก็อยู่ไปคนที่ตายก็ตายไป
ครับ ครับคุณนพลตอนที่ทางหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบว่ามันมีพิษหรือไม่มีพิษเนี่ยเขาเคยมาถามคุณนพลไหมว่า
เหม็นขยะ
มันมันเกิดอะไรกับคุณนพลหรือเปล่า
จริงๆแล้วการตรวจสอบอย่างที่พี่ว่านะพี่พิธีกรว่านะไม่มีหรอกครับว่าจะลงมาตรวจสอบกันเป็นจริงเป็นจังมีแต่ว่าสั่งลงมาตรวจสอบพอลงมาตรวจสอบก็คือไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมา
ครับ ครับ ครับ
ถามว่าอย่างที่เป็นมาตรฐานอย่างที่มันสามารถตรวจจับทางวิทยาศาสตร์ได้แล้วก็ไม่ต้องมาเถียงกันเนี่ยไม่มี
ครับ
อืม
ก็ยืนยันว่าไม่มีและก็ยังจะทำความเห็นโดยที่ไม่มีข้อมูลนะโดยใช้วิธีการคน
อืม
แล้วแต่ว่าใครอยากจะทำความเห็นสาธารณสุขอยากจะทำความเห็นก็ทำทรัพยากรอยากจะทำความเห็นก็ทำแต่ข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่ไม่เคยพูดถึงว่าคนเจ็บป่วยนี่เท่าไหร่แล้วคน
ครับ
ค่ะ
อ่า
เสียชีวิตเท่าไหร่แล้วเป็นมะเร็งเท่าไหร่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วน้ำเสียปลาตายเนี่ยเดือนหนึ่งเกิดกี่ครั้งปีหนึ่งเกิดกี่ครั้งเมื่อวันล่าสุดเนี่ยที่ฝนตกเนี่ยที่กรุงเทพตกหนักๆแล้วบ้านผมก็ตกเนี่ย
อ่า
สัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ
ครับ
ครับเนี่ยวันนี้
เมื่อวาน
วันนี้ก่อนที่จะมาออกรายการผมยังไปเก็บปลาตายมาก็ยังเก็บแช่ฟรีซไว้เพื่อเผื่อว่าวันหนึ่งมี
ค่ะ ค่ะ